ไม่ยอมหรอกครับต้องให้กราบ
ไม่อยากให้หลวงตากราบครับ
ไม่เอานะ
ฮะ ครับผมครับผม สาธุสาธุ
บางทีมันมีของมันอันนั้น
ครับ สาธุสาธุ
มีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ประคำของผมครับประคำประคำที่ผมใช้ทำวัด
เราไม่ใส่เลย
อ๋อครับผมครับผม
ใจก็จะเอามาใส่
ครับ
มีปัจจัยไม่อยู่แล้ว
มีครับ
ไม่ยอมมาใกล้เลย
ครับผม
เนี่ยเด็กแกล้งกันเนี่ย
ครับ
ผมไม่ศรัทธาเลย
ครับผมขอบคุณครับหลวงตา ครับ ครับ ครับ
ไปเราจะไป
นมมีไหมนมมีไหมนมนมนม ให้เด็กให้เด็ก ให้เด็กด้วย
ไม่สายครับ ไปคิดด้วยกันครับ หรือว่า แยก ครับไปครับครับไปครับไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเขามาเก็บครับแขนเจ็บเจ็บเลยเจ็บ รับนำเลยครับเรากำลังเลี้ยวไปไม่ไกล ครับลงเลย ครับครับ ตลอดเส้นทางนะครับ เดิน ครับครับแม่จับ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  ใส่เดินครับครับ วางเลยครับแม่วางครับวางครับ ยกได้ยกเลยครับยกได้ยกเลย ยืดตัวตรงครับยืดตัวตรงไม่ต้องโค้งยืดตัวตรงครับ
ตอนนี้เราเดินตามท่านครูบาบุญชื่นนะครับมาถึงที่บริเวณปั๊มปตทอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับท่ามกลางแรงศรัทธาของชาวบ้านที่มาร่วมต้อนรับ ท่านครูบาบุญชื่นนะครับต้องบอกว่า ศรัทธาของผู้คนอำเภอแม่สายนี่ยาวมากนะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนมานั่งต่อแถวกันยาวแบบขนาดนี้เลยยาวจนไปถึงนู่นเลยแหละนะฮะนี่ผมเดินได้ประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบโลแล้วล่ะเห็นชาวบ้านเนี่ยนำน้ำนะครับนำน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่โอ้โหเยอะมากนะฮะน้ำผึ้งน้ำแล้วก็นม บางส่วนมาถวายกับ ท่านนะครับและที่สำคัญคือถ้าเจอคนท้องเนี่ยท่านก็จะเมตตาให้น้ำผึ้งด้วยแล้วก็ให้กับนม น้ำผึ้งนมอะไรเงี้ยให้กับคนท้องนะครับคนท้องก็ได้เยอะมากๆนะครับท่านจะเมตตามากๆรวมทั้งคนแก่คนชราท่านก็เมตตาให้นมให้น้ำผึ้งแล้วก็ให้น้ำนะครับ ก็บอกว่าท่านนี้มีความเมตตาสูงมากใจดีมากๆเลย ไม่แปลกใจที่มูลนิธิต่างๆจะรักท่านนะครับ ไม่เจอคนท้องฮะท่านก็จะให้ ให้นมให้สิ่งของให้อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับประชาชนก็เดินตามท่านมาโดยตลอดนะฮะ เดี๋ยว เราน่าจะไม่ได้ อันนี้ท่านจนถึง อ่าเส้นทางแม่จันนะครับไม่รู้ว่าจะข้ามไปถึงตอนไหนแต่เราก็จะเดินตามท่านไปเรื่อยๆเพื่อ ดูบรรยากาศความศรัทธาของชาวบ้านนะครับ ดูเจ้าที่น่ารักมาก เจ้าที่กู้ภัย ที่คอยดูแล หลวงตาท่านนะครับ ดูปั๊มปตท โอ้โหเหมือนยาวไปถึงนู่นเลย แต่ที่มองผมมองเห็นตอนนี้ถึงโลตัสเลยนะฮะจากปั๊มปตทเนี่ยคนมาต้อนรับท่านเยอะหนาแน่นมากๆเลยหนาแน่นจริงๆ <laughs> ผมยังอึ้งเลยว่าเฮ้ยคนแม่สายนี่ศรัทธาในศาสนาพุทธนี่ค่อนข้างแรงกล้าเลยนะฮะ ผมเดินอยู่ริมถนนนะครับผมห่างๆท่านหน่อย เดินห่างๆท่านไม่ได้ใกล้ชิดนะฮะเพื่อว่าเดี๋ยว อาจจะมีเจ้าที่กู้ภัยต่างๆคอยดูแลอยู่ ถนนเส้นนี้เรา <laughs> เราอยู่ถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งนะครับถนนพหลโยธินนะครับเราหันหน้าไปทางกรุงเทพมหานครตอนนี้ท่านกำลังเดินไปที่อำเภอแม่จันนะครับไม่รู้ว่าจะค่ำตอนไหนท่านก็ตอนนั้นดูชาวบ้านถือกล้องแล้วก็มาร่วมต่างๆนะครับ ปั๊มปตทแม่สายณขณะนี้บางคนถอดเสื้อมาให้ท่านเหยียบ นะเอาเสื้อเอาเสื้อเนี่ยมาวางกับพื้นสังเกตไหมฮะว่า ท่านก็จะเดินบนผ้าบนผ้านะฮะ ที่ชาวบ้านนำมาวางปู ผมไม่ได้ไปเดินใกล้นะฮะก็จะเดินห่างๆหน่อย ห่างๆหน่อยนะครับ สังเกตไหมว่า <laughs> คน อาจจะมีนั้นเจ้าที่ก็จะคอยเคลียร์ทางให้นะครับว่าอ๋อต้องทำแบบนี้แบบนี้อ่ะมีคนท้องนะเตรียม เตรียมนมเตรียมน้ำผึ้งอะไรเงี้ยเนี่ยถ้ามีคนท้องก็จะบอกนะครับ อ่ะขอนมหน่อยขอน้ำผึ้งหน่อยเพราะว่าท่านก็จะเอานมน้ำผึ้งมาให้คนท้องครับ
ไอ้เก็บน้ำผึ้ง เก็บไว้
เจ้าของเจ้าของแม่เจ้าของ เจ้าของครับ เจ้าของเลยนะครับเจ้าของเยอะมากเลยนะ
นมให้กล้วยนะครับ
น้ำผึ้งให้เลยน้ำผึ้ง
ถวาย ยกขึ้นครับห้ามห้ามก้มครับ หน้าตรงๆนะครับห้ามก้มนะครับ ห้ามก้มนะครับหน้าตรงๆนะครับ ไม่จะลงหน้าผาก
พระไตรนะครับพระไตร
กระเป๋าสะพายเก็บไว้ข้างหลังครับแม่กระเป๋าสะพายไว้ข้างหลังครับ
ยกเลยยกเลยยก
เกมครับเกมครับ
ยกประเคนเลยครับยกประเคนเลย เอาของเอาน้ำให้ยายเลย
นั่งลงครับห้ามยืนครับห้ามยืนขวาง เดี๋ยว เกี่ยวใจ